สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือดาบกับหัวส่วนเขาเป็น 5 คทานะคะ มีพลังงาน separation ด้วยเป็นไปได้เหมือนกันว่าตอนนี้นะคะก่อนหน้านี้ด้วยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการแบบผิดใจกัน แล้วก็ห่างเหินบางคู่เลิกกันไปแล้วนะคะ ห่างกันไปแล้ว separate กัน แต่ว่าในวันนี้เนี่ยตัวแฟนของคุณเนี่ยคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะกลับมานะคะ แล้วก็จะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็พูดง่ายๆก็คือการง้อกันนะคะ หรือการพยายามแก้ไขปัญหาอะไรที่ทำให้คุณสองคนสามารถที่จะกลับมาพ้นจากสภาวะที่ต้อง separate นะคะก็คือการกลับมาอยู่ด้วยกันหรือว่าไปต่อนะ ตัวคุณอาจจะยังมองสถานการณ์ไม่ชัดเท่าไหร่นะ อาจจะยังไม่ได้มีความคิดในด้านบวกเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้มีความหวังมากเท่าไหร่ แต่จะบอกว่าให้เวลานิดนึงนะ แฟนจะสามารถทำได้สำเร็จนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะคะ มันมีพลังงาน in the near future ก็แปลว่าในอนาคตอันใกล้ค่ะ ไม่นานเกินรอนะคะ